สวัสดีครับอยู่กับผมรายการmimewajanaอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเตะฟีฟ่าออนไลน์สามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเตะคนคนหนึ่งนะครับ เทอิสอินโออะไรของเขานะผม ซึ่งนักเตะตัวนี้ผมบอกเลยผมยังไม่เคยได้ใช้เลยนะผม ในตลาดเนี่ยผมรอซื้อมานานก็ไม่มีสักทีเนี่ยเฮ้ย ก็มาดูจุดเด่นกันดีกว่า มาวิเคราะห์กัน ความเร็วเจ็ดหก มีความเร็วที่เด่น เล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม ความเร็วเจ็ดหกควรจะมีค่าส่งนะผม ความทรงเนี่ยมันมีนะ อุ้ยส่งสั้นเจ็ดเก้าแจ๋วเลยนะสำหรับนักเตะเนี่ยนะเดี๋ยวดูราคาตลาด โอ้โหตัวสามหมื่นถือว่าแพงสำหรับพวกนักเตะหกเจ็ดนะผม แต่ดูจาก stat stat ก็คุ้มค่านะผม ก็ถือว่าตัวนี้แจ๋วมากครับผม volley เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ความเร็วเจ็ดสิบหก speed เต้นเจ็ดสิบสอง อะไรก็ความอึดเจ็ดสิบสามส่งสั้นเจ็ดสิบเก้า อ่านเกมเจ็ดสิบสองเข้าปะทะเจ็ดสิบสาม แจ๋วอยู่ครับตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ อืม โอเคอยู่ โอเคอยู่ รู้สึกเหมือนพูดน้อยนิดจังเลย ก็มันก็ต้องน้อยนะ เพราะผมไม่มีให้ขายนะผม โอ้ แย่จัง งั้นไว้ว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ